มันมีแถมอะไรบ้างเลย น่ารักมากนะ เป็นเจ้าตัวลิซาดอนนะครับนะ ถ้าสมมุติได้ SAR 1 แล้วก็ A Spec 1ใบเนี่ย ก็คือเท่ากับ rate กองใหญ่แล้วนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mewtations นะครับ และวันนี้เราอยู่กับการรีวิวโปเกมอนสเตลล่าสายฟ้าฟาดนั่นเองนะครับ ชุดใหม่ของ pokemontcg นั่นเองนะ โอ้โห หลังจากรอมานานนะครับในที่สุดก็ได้เปิดกันแล้วนะ เป็นแบบบล็อกธรรมดา แบบมินิ แล้วก็เป็นแบบนี้นะที่จะลงแค่7-Eleven นะครับ แล้วก็นี่เลยชุดพิเศษสำหรับนักสะสมอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ครับในคลิปนี้ผมจะขอรีวิวกล่องนี้แล้วกันนะ แล้วก็อีก 2 อันเนี่ยก็กดติดตาม Subscribe เอาไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าๆมีลงรีวิวให้ดูแน่นอน แต่ว่า วันนี้ขออันนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกของโปเกมอนไทยเลยแล้วกันนะครับ ที่มีการทำ packaging อย่างนี้เนาะ มันเป็นชุดพิเศษริซาดอนพร้อมนี่เลยเห็นไหมพวงกุญแจนะครับ ซึ่งถามว่าริซาดอนเนี่ยเกี่ยวอะไรกันในกล่องนี้ไหมสเตลล่าสายฟ้าบอกเลยว่าไม่เกี่ยวนะครับ ก็จะเป็นนะครับกล่องมาแบบสีริซาดอนเลยนะนะครับ ด้านบนครับเป็นบอกว่าโปเกมอนประเทศไทยนะเนี่ยแล้วก็มี trading card game เขียนไว้ครับเป็นจาเจ้าหนูปิกาจูนะครับนะ แล้วก็ด้านหลังเขาก็จะเป็นบอกว่ารายละเอียดว่าเฮ้ยมันมีแถมอะไรบ้างนู่นนี่นั่นนะครับนะ อีกชั้นหนึ่งนะครับโอ้โหเรียกว่าแพ็กเกจผมบอกว่าโปเกมอนเนี่ยแพ็กเกจก็ทำสุดจริง <laughs> นะ แล้วก็นี่โอ้โหพวงกุญแจนะครับ นี่เลย น่ารักมากนะ เป็นเจ้าตัวลิซาดอนนะครับนะนี่เป็น ซองครับ10ซองไม่มีอะไรทั้งนั้น คือมันอาจจะหยิบยากนะครับออกไปขออนุญาตนะครับ นี่คุณก็ได้เป็นลิซาดอน EX นะครับนะ แล้วก็มีจะเป็นตัวริซาโดแล้วก็เป็นฮิโตคังเงะนะครับ ซึ่งฮิโตคังเงะเนี่ยน่าจะได้ใช้นะครับ ส่วนริซาโดกับลิซาดอนเนี่ยอันนี้น่าจะไม่ได้ใช้ <laughs> ดอนดำเก่งกว่า <laughs> นะครับนะ แต่ว่าไอ้ตัวเนี่ยนี่เลยสำหรับใครที่แบบว่าหรูแต่ไม่ใช่ SAR นะครับ นี่เลยจะเป็นตัวเลือกนะครับ แล้วก็ส่วนการ์ดฟอยล์เนี่ยแน่นอนนะฟอยล์อย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครคุ้นชินกับฟอยล์ที่อยู่ในซองของ 7-Eleven นะครับลักษณะเดียวกันนะครับพวงกุญแจแกะให้ดูนะครับ เป็นยังไงริซาดอนน่ารักมากนะครับ ผมค่อนข้างคาดหวังเลยว่า ถ้าเกิดชุดนี้มันออกมาดีเนี่ย ผมอยากให้ทำ3 starter ออกมาให้มันครบแล้วผมจะได้เก็บให้มันครบๆนะครับ นี่ น่ารักนะครับ ตัวแบบตะมุตะมิมากนะ นี่แล้วก็มีเขียนนะครับโปเกมอนตรงนี้ <laughs> นะครับ สุดท้ายครับสิ่งที่ หลายคนรอคอย เดี๋ยวเราไปสุ่มกันว่า จะได้อะไรนะครับ ว่าไอ้22เนี่ยมันจะอาจจะมีดีหรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูกันนะครับไป มามุมที่คุ้นเคยเดี๋ยวดูกัน20ซอง จะได้ไหมนะครับลิซาดอนเนี่ยผมจะวางไว้ตรงนี้แหละนะเผื่อมันจะนำโชคนะครับ มนุษย์จะได้พิกาจู SAR หรือเปล่านะครับโอ้โหน่ารักนี่มันพิกาจู ในเกมบอยเลยนี่หว่านี่ นะครับคาโบฮิราฮินะแล้วก็โอ้โหเป่าเจี้ยนนะครับนะแล้วก็ไม่มีแล้วมา2 2 มาไดกรินนะครับ วัดคอยแล้วก็เคนทารอสและโอ้นักโต้คลื่นนะครับก็ไม่มีอะไรอยู่ที่ จริงๆถ้าเกิดเอสเปคออกสักใบหนึ่งก็โอเคแล้วนะ โอเคมั้งไม่โอเค SAR ต้องออกดิ นี่ AR นะครับผม เมลาวานั่นเองนะโอ้แล้วก็มีโฮโอนะเนี่ยไอ้กล่องอันใหญ่อย่างเงี้ยมันรู้ rate อยู่แล้วไงว่ามัน EAR กี่ใบเรามาลุ้น rate อันนี้ดีกว่าไม่เคยมีใครเปิดนะครับว่ามันจะออก rate ยังไงเนาะ นี่แควกซ์นะครับผลนาโมะแล้วก็ไม่มีอะไรครับ ต่อครับต่อมา อุ้ย นี่ดูนี่มาแล้วครับ มาแล้วอังนอมคารานาคุชิและก็โหไม่มีอะไรเลย <laughs> เป็นใบ EX นะครับ โอวารุณ หัวเหล็กนะครับ แล้วก็เป็นจิบะคอยนะครับแต่ว่าร่างเก่งของมันรู้สึกจะเป็นตัวคอยร่างสองนะร่างนี้โอเคนะ ราดิด้านะครับผมและก็โอ้โหชาริทัสสึนะ โอเคครับแล้วก็เป็นมาริโอ้ยสองตัวนี้ก็จริงๆในบล็อกนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับเอาไปเล่นแบบจัด deck สนุกๆได้นะครับเนี่ยชาริทัสสึก็เป็นการเล่นสนุกๆแบบใหม่แล้วกันนะได้นะครับส่วนมาริโอนี่ก็ตีโคตรแรงนะครับ นะเป็นตัว deck prize เดียวนะประมาณนั้นนะ แอมูโดเมลราวาอีกแล้วนะคุณได้ AR เมื่อกี้นะแล้วก็เป็นอะไรเนี่ยลาทิโอสนะครับผมอยากได้ลาทิอาร์ลาทิอาร์เก่งมากนะครับทุกคนลาทิอาร์ DX นะครับ มา ต่อกัน นะครับกับไมเนมาชูนะ โทเกซิงอันนี้รู้สึกว่ามันจะเป็น มี art ด้วยมั้งที่แบบว่ารวมๆกันแต่ละอันนั้นมันจะเป็นภาพวาดใหญ่ๆถ้าจำไม่ผิดนะโอ้ AR นี่ วิบราวานะครับแล้วก็เป็นเวนิวาลที่เป็นธรรมดาเนาะนี่ AR มา2ใบแล้วนะทุกคนไม่ใช่แบบนี้นี่2ใบแล้วนะนี่ปกติบล็อกนึงมันออก3ใบนะครับอันนี้มัน20ซองเนี่ยมันออกถ้า20ซองแล้วมันออก3ใบนี้ก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าราคาถูกกว่าบล็อกใหญ่มา <coughs> ลิซาดอน <laughs> SR SR ลูก มาได้แล้วลูก ออกมาให้พ่อหน่อยนะฮิมบัสนะครับ อาจิโอ้ AI ใบหนึ่ง โอ้ ได้เป็นทากาโกะนะครับ เนี่ย AR ออก3ใบแล้วทุกคนแถมยังได้ตุ๊กตาลิซาดอนด้วยถ้า SAR การันตี1ใบนี่โอเคนะบอกเลยว่าโอเคเลย โอ้โหเกลือเลยเกลือ มา ต่อนะครับต่อมา ฮิมบาสอีกแล้วอาร์จิเกเตอร์และเป็น machine ต่อสู้นะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรซองเกลือนั่นเองนะ อย่าลืมนะ มาจากช่องไปช่องนะ AR ออกไป3ใบทุกคน ถ้าสมมุติได้ SAR 1 แล้วก็ A Spec 1ใบเนี่ย ก็คือเท่ากับ rate กองใหญ่แล้วนะแต่ผมไม่รู้ว่ามันสุ่มหรือเปล่านะครับ ต้องรอหาข้อมูลอีกนิดนึงเนาะ วันที่ถ่ายเนี่ยขายวันแรกนะครับ อาจจะยังไม่ได้รู้ขนาดนั้นเนาะ AR โอ้โห แล้วเป็น rare coin นะครับ ตัวนี้เก่งมากครับทุกคน เพราะว่ามันสามารถระเบิดตัวเองนะครับ แล้วก็จี้พื้นฐานอ่ะ3ใบนั่นนะทิ้งการ์ดติดที่โปเกมอนสายฟ้าได้นะครับ เอาไป combo กับปิกาจูได้นะครับนะ มัน4ใบแล้วว่า เนี่ย ปกติมันได้แค่3นะ ถ้าเกิดยกบล็อกนะครับแต่อันนี้ไม่รู้ ต้องลองกระซิบดูว่าใครที่เปิดผมได้ยังไงนะครับ หรือไม่ก็เดี๋ยวผมขอไปเวลาหาข้อมูลก่อน ถ้าหาได้จะมาแชร์แล้วกันนะ แชร์ในเมนต์แชร์ในเมนต์ โทเกปี้นะครับผม ไม่ <laughs> ผมต้องเล่นมาแล้วมั้งเนี่ย <laughs> นะชาดิทัตสึนะครับ ต่อนะครับ โมกุริว ผมรู้สึกว่าเกลือ นั่นไง เกลือกระดิ่งช่วยเหลือนะครับ แล้วก็แอปเปิล ต่อเลย ชิวโช คอเล็กซ์เล จงเจี้ยน และเป็นใบเกลือก็ซองเกลือนะครับเกลือ มา4ซองสุดท้าย มา เปิดกันนะครับผม คาโบ บัฟฟรอน และเป็น โอ้โหเทราปกรณ์เล็กนะครับผมนะ แล้วก็เป็นชาร์ฟโกเล็กเช่นกันนะครับ นะ นี่ ต่อนะครับโฮเกเตอร์อีกแล้ว วาชิบอน คิรามิ และอะไรเนี่ย อ๋อ เป็นการธรรมดาตกใจนึกว่า SAR เป็นตัว EX นะครับผม เป็น IN นะครับเหลือรู้สึกว่ามันจะเป็นใบเป็น EX ที่เกลือมั้ง <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าเป็น A Spec หรือ SAR เนี่ย จะอนุมานว่า <laughs> บล็อกนี้มันดีมากนะ AR 4ใบ เพราะว่าเราเป็นคนเก็บ AR ไง โรคอน ชิรุชู ซิบาน่า และเป็น โอ้โห ใบธรรมดา เป็นดีอัลกานั่นเองนะ แล้วก็ไม่มีอะไรครับ แล้วก็ ซองสุดท้าย SAR จะมาไหม ลนเฟน ยาเรยูตัน นิสเปอร์ และ โอ้โห เกลือเหรอ เกลือปิดท้ายเหรอ โอ้โห เรียบร้อย เกลือ EX นะครับ เป็นชาริทัศสึ2ใบเนาะ เป็นน้องมดนะครับ1ใบ แล้วก็สโกวินเนนนะครับ EX 1ใบ แล้วก็ เป็นใบ ธรรมดาเนี่ยอีก2ใบ8ใบแล้วนะแล้วก็12ใบนะครับ แล้วก็มี AR 4ใบก็รวมเป็น12ใบ แต่ว่าไอ้ตัวเด็กเก่งนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคิดว่าน่าจะเป็น ส่วนหนึ่งให้ทุกคนตัดสินใจได้ละมั้งว่าจะสมควรเอาไอ้บล็อกลิซาดอนอันเนี้ย <laughs> นะครับว่าจะเอาเป็นแบบว่าอันนี้เหนืออันนี้แทนนะครับก็แล้วแต่ตัดสินใจแล้วกันนะครับเพราะว่าราคาก็ไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้นนะต่างกันแบบ หลักร้อยนิดนึงนะครับนะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบแล้วเพียงเท่านี้ถ้าเกิดว่าใครได้ SAR หรือว่าได้เรทที่มันแตกต่างกับผมเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายเจอกันครับบ๊ายบาย